สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหาร จัดการบ้านเมืองที่ดีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกและแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองวันนี้เรามาเฉลยข้อที่หกกันข้อที่หกโจทย์ถามว่าการกำหนดภารกิจของรัฐและส่วนราชการต้องเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ตามข้อใด ช้อยมีดังนี้นะครับกไก่เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ ขอไข่ ปรับปรุงภารกิจของส่วนราชการให้ทันต่อสถานการณ์คอควายไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจำเป็นงองูเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนจอจานมีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐข้อนี้ตอบข้อไหนครับตอบข้ององูนั่นเองเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหาร กิจการบ้านเมืองที่ดีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองในมาตราแปดบัญญัติว่าใน ในการบริหาร ราชการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนส่วนราชการจะ ต้องดำเนินการ โดยถือว่าประชาชนเป็นศูนย์กลางที่จะได้รับการ บริการ จากรัฐ และจะต้องมีแนวทางการบริหารราชการดังต่อไปนี้วงเล็บหนึ่ง การกำหนดภารกิจของรัฐ และส่วนราชการต้องเป็นไปตาม เป็นไปตามเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ตามมาตราเจ็ดนั่นเอง และสอดคล้องกับแนวนโยบายแห่งรัฐและนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อ รัฐสภาซึ่ง การกำหนดภารกิจของรัฐและส่วนราชการต้องเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ตามมาตราเจ็ดเรามาดูมาตราเจ็ดระบุว่ายังไงครับ มันมาตราเจ็ด ระบุว่าการบริหารราชการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนั่นเองหมายถึงการปฏิบัติการที่มีเป้าหมายเพื่อเกิด ความผาสุกและความเป็น ความเป็น อยู่ที่ดีของประชาชนความสงบและ ปลอดภัยของสังคมส่วนรวมตลอดจนประโยชน์สุขของประชา ประเทศนั่นเองนะครับซึ่งมาตราแปดก็เชื่อมโยงมามาตราเจ็ดนะครับมาตราเจ็ดก็ซึ่ง การบริหารราชการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนั่นเองดังนั้นข้อ ที่หกจึงตอบข้ององูนั่นเอง เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนะครับ ซึ่งเชื่อมโยงทั้งมาตรา แปดและก็มาตราเจ็ดนะครับ ของพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหาร จัดการบ้านเมืองที่ดีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบหกและแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนั่นเองท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบได้ในข้อต่อต่อไปได้ที่ Facebook ประพันธ์ เวารัมย์ในช่องทาง YouTube นะครับชื่อประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้าช่องทาง TikTok นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ ในบัญชีภาษาอังกฤษชื่อบัญชีว่าแอทประพันธ์สองห้าสองสาม แอท พี อาร์ อี พี ยู เอ็น สองห้าสองสาม ถ้าสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดตาม ชมการเฉลยในข้อสอบในข้อต่อๆไปได้สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อหกไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ